โอ้ว้าวไม่อยากจะเชื่อ สดสาวจริงไปเลยตกแต่งห้องลับของเรายังไงดีนะ
หืม
อ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้วอะ ฉันทาสีผนังเป็นสีเขียวที่ฉันชอบ หวังว่าสีจะพอสำหรับทั้งห้องนะ ปาดส่วนเกินออกแบบนี้แล้วไปลงมือกันเลย ฉันแน่ใจว่าของฉันต้องดูน่าอยู่และก็สวยมาก อีกนิดเดียวเท่านั้น และพร้อมแล้ว ใช่ มันสวยมากๆฉันชอบจัง นี่มันงานช้างเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฉันมีนวมชกมวยด้วย ตอนนี้เราสามารถจัดการกับสีได้อย่างรวดเร็ว เธอไม่ทันกระพริบตาด้วยซ้ำ เอาล่ะลุยหมัดแรกหมัดที่สอง ตอนนี้จะไม่มีจุดขาวเหลือบนผนังเลยสักนิด ระวังตัวฉันมีหมัดเด็ด เสียงดังกันจังเลยอะ ทำไมเพื่อนบ้านของฉันถึงเสียงดังแบบนี้ได้เวลาลงมือกันแล้ว ฉันตกแต่งห้องด้วยการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ที่ฉันชอบ เลือกหน้าสวยๆแล้วก็มาติดกาวแบบนี้ แล้วไปแปะให้ทั่วผนัง ต้องแบบนี้สิเพื่อนๆต้องอิจฉาฉันแน่ๆ และฉันติดสุดหล่อไว้ตรงนี้ มันเจ๋งกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย ดูนี่สิแต่ไม่ชอบขยะเลย แล้วนั่นเสียงอะไรอะ โอ้ น่ากลัวฉันเกือบหายใจไม่ออกแน่ เอาล่ะผมยังรอดอยู่งั้นก็มาลงมือกันเลย ก่อนอื่นฉันติดผนังด้วยพรมสีชมพูสุดโปรด แบบนี้แหละนุ่มมาก มันช่างนุ่มนิ่มซะเหลือเกินฉันสามารถลุ่มได้ตลอดชีวิต เป็นไงล่ะชอบไหมฉันคิดว่ามันเหมือนสวรรค์เลย หมัดสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วโอ้ว้าวมันออกมายอดเยี่ยมมากฉันนี่เก่งจริงๆสุดยอดไปเลย โอ้เย่สาวๆเราทำเสร็จแล้ว แค่ทาสีผนังแต่ห้องนี้เราไม่สมบูรณ์แบบเลย ดีนะที่ฉันมีแปรงด้วย ไว้หวีขนให้ตลอดเวลาแบบนี้มันดูดีขึ้นเลยเรียบร้อยกว่าดูนี่สิวิเศษแค่ไหน อ๋อและนี่คือกล่องเครื่องประดับของฉันเอง ในนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนับไม่ได้หรอกว่ามีกี่อันกันแน่ งั้นมาเริ่มจากกิ๊บติดผมสีชมพูเล็กๆน่ารักกัน เป็นไงล่ะดูนี่สิมีทั้งดอกไม้และก็รูปแตงโมด้วย สวยงามแต่ว่าขาดอะไรบางอย่างไป จริงด้วยฉันต้องการเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันด้วยไฟระยิบระยับแบบนี้ จากนั้นก็สามารถแขวนโปสการ์ดสุดฟรุ้งฟริ้งของฉันไว้ด้วย เธอพร้อมเห็นภาพรวมหรือยังล่ะและนั่นก็ตั้งใจดูให้ดีๆนะนี่คือห้องลับสุดเก๋ไก๋ของฉันเอง และทั้งหมดนี่แหละที่ฉันต้องการฉันตั้งใจทำขึ้นมาจริงๆนะ ไม่อยากเชื่อว่าห้องนี้เป็นของฉันนะเหมือนในเทพนิยายเลย เพื่อให้ผนังสมบูรณ์แบบฉันต้องการกระดาษฉลุไว้ จากนั้นก็พ่นสีทุกอย่าง มันใช้เวลาไม่นานหรอก แค่มีสีพ่นกระป๋องเท่านั้น แล้วก็รูปสำเร็จรูป และแน่นอนขาดรูปถ่ายช่วงเวลาสำคัญไปไม่ได้ ก็อย่างเช่น ตอนที่ฉันบินไปอวกาศแบบนี้ ไปพบประธานาธิบดี ตอนฉันรับปริญญา การค้นพบครั้งแรกในสาขาวิทยาศาสตร์ และนี่คือการค้นพบครั้งที่สอง โอ้ดูกำแพงก็ทำให้สดใสขึ้นแล้วล่ะ เป็นไอเดียที่สุดยอดมาก ฉันต้องตกแต่งผนังด้วยเหมือนกันนะ ใช่แล้วก่อนอื่นฉันติดโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของนักกีฬาสุดโปรดของฉัน เขาทำให้ฉันคลั่งไคล้กีฬาและเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันด้วยนะ ไม่ต้องกลัวนะสุดหล่อฉันยังไม่ลืมนาย โอ้ไม่นะ แบบนี้ไม่ได้อะฉันต้องแก้ไขปัญหาเดี๋ยวนี้ เป็นไงค่อยยังชั่ว เก่งมากเจส จากนั้นเพิ่มลูกบอลอีก 2-3 ลูกห้องลับสุดเจ๋งของฉันก็ตกแต่งเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนบ้านของฉันเป็นยังไงบ้าง เป็นชั้นวางของที่เก๋จริงๆ แถมยังเป็นสีเหลืองสุดโปรดของฉันด้วยแขวนไว้ในที่ที่มันมองเห็นได้ง่ายๆ แล้วจากนั้นสามารถวางฮีโร่ไว้ได้ทั่วห้องเลย โอ้ว้าวต้องแบบนี้สิ ฉันฝันถึงสิ่งนี้มาตลอดเลย สาวๆคิดว่ายังไงบ้าง ฉันว่าเจ๋งไปเลย โอ้หลังจากเลิกงานฉันก็เหนื่อยมาก ในที่สุดก็ได้เล่นเกมสุดโปรดสักที ฉันว่าเขาหลับไปแล้วล่ะก่อนดังมากฮะ อ๋อในนี้เจ๋งจังเลย มีหนังสือตั้งเยอะ งั้นเอาไปด้วยละกัน แล้วก็ต้นไม้ไปด้วย โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยกล้องโทรทัศน์ มันจะไปกับฉัน โอ้ ฉันลืมเรื่องม่านไปเลย เอาไปด้วย มาเลย ใช่ ฉันจะแขวนมันไว้ตรงไหนดีนะ ฉันว่าพื้นที่ว่างตรงนี้แหละ แบบนี้สมบูรณ์แบบ สุดยอดไปเลย ดีนะที่มีไฟเก๋ๆมาด้วย มันจะดูสว่างสดใสในพื้นหลังสีเขียวเข้ม เพียง พร้อมแล้ว โอ้ว้าว ใช่แล้วสวยงาม แต่เราต้องจัดหนังสือด้วย งั้นวางไว้ตรงนี้ติดกับต้นไม้ เอาล่ะเพื่อนตัวน้อยนายชอบห้องของฉันไหมล่ะ ชอบละสิ โอ้นายอยากดูดาวเหรอ มาดูกัน โอ้ อะไรกันเนี่ยนั่นมันเจสนี่ ฉันเจอลูกบอลแล้วมันมีประโยชน์กับห้องของฉันแน่นอน ไปกันเลยเพื่อน เอ้ย นั่นเสียงอะไรอะ สาวๆเงียบหน่อยสิ โอ้โทษทีนะฉันจะไปแล้ว แค่หยิบลูกดอกก่อน ต้องเอาไปด้วย แล้วก็น้ำอัดลม โอ้ โอ้โห สระว่ายน้ำเจ๋งชะมัดเลย มันคือโชคชะตา มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อห้องสีฟ้าของฉัน เอาล่ะ ได้เวลาสนุกกันแล้ว แล้วมันลงมือกัน และแน่นอนเข้าเป้าเลย ลูกดอกเป็นตะขอที่ยอดเยี่ยมสำหรับสิ่งของของฉัน หรือแม้แต่ฉันวางเป๊ปซี่ด้วย และสำหรับบาสเกตบอล มันก็มีที่ว่าง VIP ต่างหาก ข้างๆกับถ้วยรางวัลและดัมเบล สมบูรณ์แบบ เหนื่อยจังได้เวลา refresh ตัวเองสักหน่อย สำหรับพวกเธอนะสาวๆ เป็นกล่องที่น่ารักจังเลยอะ ฉันจะไปที่ห้องลับของฉันด้วย โอ้นี่ก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกัน มานี่เลย ไปด้วยกันนะ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อ ฉันเห็นจอยสติ๊กสีเหลือง รับคำท้ามาเริ่มภารกิจกันเลย เอากล้วยไปแทนนะพี่ชาย ถือไว้เลย มันได้ผล โอ้เย่ตอนนี้ฉันมีปิกาจูในห้องตัวเองด้วย อยู่ตรงนี้นะ เพื่อน และตรงนี้ฉันวางคอนโซลไว้ ข้างๆกับกล้วย เพราะว่าฉันอยากกินตอนเล่นเกมนะ นี่มันสวยจังเลย ได้เวลาดื่มแล้วก็มาเล่นเกมกัน โอ้ต้องอย่างนี้สิสนุกจัง แล้วฉันจะจิบอะไรดีนะ ห้องของพี่แทบไม่มีอะไรสีชมพูเลยอะ โอ้แท็บเล็ต แล้วก็แฟนต้าด้วยปลาหมึกยักษ์เอาไปกันดีไหม เป็นความคิดที่ดี เอาล่ะ อย่าทำให้เขารู้ตัว ใช่ ฉันคืออัจฉริยะ ตอนนี้ฉันสามารถสั่งอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ก็อย่างเช่นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นหมีสีชมพู และฉันสามารถสั่งเครื่องสำอางได้ด้วย สมบูรณ์แบบ เธอว่าฉันสวยใช่ไหมะ ฉันหมายถึงห้องของฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันมีความสุขจัง โอ้โห พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย นี่มันเจ๋งมากเลย อ๋อ สวัสดี พี่ชอบห้องของฉันไหมคะ มาดูห้องของฉันด้วยสิ ไง มาเยี่ยมฉันได้นะ ดูสิ ตลกจัง นี่ฉันมีเกมที่สุดยอดมาก เหมือนห้องของฉันเลย คิดว่าไงล่ะ โอ้ น่าทึ่งไปเลย พวกเธอเก่งจริงๆ ในกล่องของฉันมีลูกบอลหลากสีเยอะๆมากเลย ดูนั่นสิ ต้องเอามาแปะที่บ้านนะ แต่ยังไงให้ดีที่สุดนะ โอ้ นั่นไง สายรุ้ง สุดยอดไปเลย ฉันต้องลองทำตามเหมือนสายรุ้ง มันต้องออกมาสวยแน่นอน เสร็จแล้วเจ๋งมาก และอะไรอีกนะ ลูกโป่งงั้นมาเป่ากัน โอ้เยี่ยมแขวนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เยี่ยมมากเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นนะ แม่จ๋าบ้านของฉันมันกำลังลอยไปแล้วฉันจับแกไว้ไม่ให้ไปไหนหรอก ค่อยยังชั่ว ไม่เคยมีบ้านลอยได้มาก่อนเลย ส่วนฉันจะตกแต่งบ้านเหมือนกันด้วยตุ๊กตานุ่มๆหลายๆตัวเลย น่ารักมากด้วย ส่วนฉันตกแต่งด้วยพรมสีชมพูมันนุ่มนิ่มบ้านของฉันทั้งจะสวยและก็นุ่มไปด้วย ฉันติดมันให้ทั่วด้วยที่เย็บกระดาษ เท่านี้ก็เรียบร้อย สวยงาม เอาล่ะฉันทำตุ๊กตาเสร็จแล้ว ฉันเพิ่งสร้างบ้านที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อน มาดูกันว่ามีอะไรอีกนะ โอ้แมวน่ารักจังเลย และยาวอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ว้าว อ๋อรู้แล้วว่าจะไว้ที่ไหน มันจะเป็นรั้วคอยปกป้องบ้านที่น่ารักของฉัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วตอนนี้มาดูบ้านสุดน่ารักและสดใสของฉันไปพร้อมๆกันนะ ส่วนฉันติดพรมสีชมพูเสร็จแล้ว ตรงนี้ต้องเพิ่มอย่างอื่นด้วยสิ โอ้ใช่แล้ว บ้านฉันจะไม่ใช่บ้านธรรมดาแต่จะเป็นบ้านฮักกี้วักกี้ตัวใหญ่ เธอรู้จักไหมเธอคือคิสซี่มิสซี่ สุดที่รักของฉัน เยี่ยมไปเลย พวกเธอบ้านเจ๋งมากฉันอยากได้บ้านแบบนี้ให้ตัวเองเลยนะเนี่ย งั้นไปกันต่อเลย เอ้ยอยากมาเยี่ยมฉันไหม งั้นไปกันเลย โอ้ในนี้ว่างเปล่าจัง เราต้องจัดห้องเป็นสไตล์ของตัวเอง ในรูปเซลฟี่สุดเท่ก็ไม่เลว และฉันยังมีมุมปาลูกดอกด้วย โอ้ยอยากจามอะ โอ้โหลูกบอลเข้ามาอยู่ในจมูกฉันได้ยังไงเนี่ยแต่เป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลยมาเติมลูกบอลให้เต็มห้องกัน โอ้แล้วนี่คืออะไรห่วงบาสเกตบอลเหรอ สุดยอดแขวนไว้ตรงนี้เลย เราสามารถโยนลูกบอลลงห่วงได้แล้ว เป็นไงล่ะใช่ลงเข้าเป๊ะเลยฉันยังสามารถโยนไปทางนั้นได้ด้วย โอ้แต่เบี้ยวนิดหน่อยต้องแบบนี้ใช่แล้วคะแนนเต็ม โอ้ฉันมีตู้กับขนมอัตโนมัติด้วย ฉันอยากกินขนมมาก ของอร่อยอยู่นี่แล้ว มันลองกัน ใช่แล้วตอนนี้เปิดลูกโป่งใหญ่ เอาล่ะมาที่บ้านของฉันกัน ในนี้ยังว่างเปล่าและน่าเบื่อมากเราต้องแก้ไขมันฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันชอบเกมเตอร์ติสเพราะงั้นฉันตกแต่งกำแพงสไตล์ของเกม เยี่ยมไปเลย และฉันต้องการพรมนุ่มๆด้วย อยากเห็นอะไรไหม ของเล่นกลายเป็นพรมสุดเจ๋งได้ และหมีน้อยตัวนี้มีรูปถ่ายของฉันแม่มอบให้ฉันเอง แขวนไว้ตรงนี้ และที่นั่งนุ่มๆที่เราสามารถผ่อนคลายได้ และที่นี่คงจะดีไม่น้อยถ้ามีเครื่อง slot machine สุดโปรดของฉันด้วยมีของเล่นข้างในคอยดูนะจะหยิบอะไรได้ เจ๋ง และฉันไม่สามารถอยู่ในบ้านถ้าไม่มีขนมได้ ตู้เย็นเล็กๆของฉันกับเครื่องดื่มสุดโปรด ฉันกำลังหิวน้ำเลย เอาล่ะมาดื่มกัน เดี๋ยวมานะคิสซี่มิสซี่ ฉันต้องตกแต่งภายในบ้านนะ ตรงนี้ต้องมีพรมสีชมพูของโปรดของฉันด้วย แต่มันจะเจ๋งกว่าถ้ามันเป็นพรมลายขวาง ฉันได้ตัดมันแบบนี้ไง แล้วก็เอามาแปะที่กำแพง เป็นไงล่ะ ยอดเยี่ยม และที่พื้นเราปูด้วยตัวต่อนุ่มๆวิเศษ รูปถ่ายสุดโปรดของฉันบนผนัง และก็กระจกที่มีไฟเก๋ๆ ฉันสามารถชื่นชมความงามของตัวเองได้ทุกวันแบบนี้เลย แต่ว่ายังมีบางอย่างขาดหายไป ใช่แล้วเบาะนั่งนุ่มๆ และเครื่องทำป๊อปคอร์นสุดน่ารักพร้อมกับหนังโปรดสักเรื่อง เท่านี้ก็เรียบร้อย เครื่องกดขนมฉันต้องการหมากฝรั่งอีกชิ้น โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้มาเป่าลูกโป่งสุดเจ๋งกัน ใช่แล้ว เราสามารถนั่งกระโดดได้ด้วยนะนี่สาวๆดูลูกบอลยักษ์สุดเจ๋งของฉันสิ โซฟีเราต้องทำเหมือนกันนะ ใช่แล้วกระโดดด้วยกันมันจังเลย ใช่ฉันเห็นด้วยมันสนุกจริงๆ แต่ว่าเริ่มเหนื่อยแล้วบางทีเล่นอย่างอื่นดีไหมอะไรเธอไม่ชอบเหรอ แต่ว่าฉันก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะ ฉันเหนื่อยนิดหน่อยแต่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อยากรู้จังเลยว่าไมลี่นึกอะไรได้ โอ้โห เธอเปิดร้านขนมหวานของตัวเองงั้นเหรอ โซฟีเอาแตงโมไปสิ ฉันจะกินเหมือนกัน เพราะฉันก็หิวด้วย เธอนี่เจ๋งจริงๆ โอ้แน่นอนขอบคุณนะ น้ำแตงโมอร่อยจัง ฉันทำเองเลยนะ ดีใจจังที่พวกเธอชอบนะ เควนตินแล้วโซฟีไปไหนอะแปลกจังเลยเมื่อกี้ฉันยังเห็นเธออยู่เลยอะ โซฟี เธออยู่ไหน ออกมานะ บางทีอาจจะอยู่แถวๆบ้านของเธอก็ได้ หรือว่าอยู่ข้างในกันนะ ไปเช็คกัน แม่จ๋า วิ่งแล้วฮักกี้วักกี้ผู้ชั่วร้าย มันคงขโมยโซฟีของเราไปแน่ๆเลย วิ่งแล้วเควนติน เดี๋ยวก่อนนะ
I'm a rock star in real life.
เควนติน เหมือนมันสนใจ
We was doing Grand Theft Auto, killing
บ้านของฉันกับคิสซี่มิส ซี่อยู่นะ โอ้ยมันไม่เห็น
home invasions. It was a good night. Take the
ต้องแกล้งเป็นของเล่นนะอย่าขยับ โอ้หายใจได้แล้ววิ่งกันเถอะ เควนตินเธอเป็นเพื่อนที่ดีนะตอนนี้เราจะถูกมันกินแล้วอะไม่ไม่อย่ากินฉัน เดี๋ยวก่อนนะ รองเท้าเหมือนของโซฟีเลยหรือว่าอาจจะเป็นโซฟี ฉันจะเปิดโปงเธอเดี๋ยวนี้ โอ๊ย โอ้ทำลายความสนุกหมดเลยอะ ใช่แล้วตลกมากเลย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกัน งั้นเราไปเที่ยวกันไหม ที่บ้านของฉันเข้าไปเลยเราจะบินกันแล้ว พร้อมแล้ว โอ้โหพวกเราอยู่สูงแค่ไหนเนี่ย ฉันเห็นบ้านของพวกเธอจากตรงนี้ด้วย ให้ตาย ฉันต้องตกแต่งห้องนี้ด้วยอะไรสักอย่าง ที่นี่นอกจากผนังกับกล่องเก่าๆก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ๊ย แถมกล่องใช้นั่งไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ อย่างน้อยก็มีก๊อกน้ำนะ ฉันไม่ได้อยากอาบน้ำนะ คุกบ้าๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว ฉันต้องตกแต่งห้องเดี๋ยวนี้ และฉันก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง คุณตำรวจช้อน ฉันมีเรื่องจะขอร้องนะ เอาเงินไปนะแล้วเอาของมาให้ฉัน เข้าใจแล้วเข้าใจ มาเริ่มกันจากที่โซฟา หยุดได้แล้ว ดีมาก แล้วงานทำความสะอาดเป็นไงบ้างช้อน ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วง เก่งมาก และนี่สำหรับเธอ ฉันอยากตกแต่งหน้านิดหน่อยออกไปได้แล้ว โอ้ ทำไมไม่ไปนั่งที่โซฟานุ่มๆกันนะ ต้องอย่างนี้สิที่ฉันเข้าใจ อะไรอ่ะในเวลาที่ฉันต้องตกแต่งห้องเหมือนกัน และฉันก็มีเพื่อนจากหน้าต่างเล็กๆนี่ด้วย ใช่แล้วนี่ฉันต้องการอันนี้ อันนี้ฉันก็ต้องการเหมือนกัน เอามาให้ฉัน ฉันต้องการน้ำอัดลมด้วย ทำไมมันหายไปไหนแล้ว แค่ไม่กี่นาทีห้องอันแสนน่าเบื่อของฉันก็กลายเป็นห้องที่เจ๋งสุดๆ ฉันจะขี่เป็ดด้วยดูนี่สิ มันน่ารักมาก ได้กินมันฝรั่งทอด แล้วก็น้ำอัดลมด้วย ให้ตาย ในคุกนี้มีอะไรนอกจากขยะแล้ว แบบนี้มันห่วยจริงๆ เราต้องหาวิธีในการสร้างสิ่งเจ๋งๆจากขยะพวกนี้ งั้นก็มาเริ่มกันจากทำโซฟากัน เอาขยะออกไปให้หมด แล้วก็พร้อมแล้ว ใช่ แต่ว่ามันแข็งเกินไปที่จะนั่ง ฉันต้องการผ้าห่ม ดีนะที่ฉันมีของนุ่มๆอยู่ด้วยเสมอ เอาล่ะ เรียบร้อย และฉันก็มีของเล่นสุดโปรดมาด้วย วางไว้ตรงนี้ ดูนี่สิ เราสามารถเล่นเกมได้ตลอดเวลา ใช่แต่ยังไม่พอนะ ฉันมีต้นปาล์มนีออนด้วย มาออกกำลังกายกันสักหน่อย แล้วก็ที่นั่งนิ่มๆ ตอนนี้ก็สุขสบายขึ้นเยอะเลย มาเล่นกัน ให้ตายเถอะ น้ำอัดลมแฟนต้าหมดแล้ว โอ้ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอะ มันเริ่มใช้หัวคิดกันดีกว่า จากขยะธรรมดาก็เป็นอะไรที่เจ๋งได้นะ ตอนนี้ฉันต้องการขวด ตัดครึ่งแล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้เลย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มันคือที่นั่งไง ใช่ มันเจ๋งมากแล้วก็นุ่มด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ฉันยังมีกล่องอีกมากมายตรงนั้น ที่เราสามารถใช้ทำเตาผิงได้ ฉันแค่ต้องติดเทปเข้าด้วยกันแบบนี้ และใช้จินตนาการนิดหน่อย มันต้องออกมาเจ๋งแน่นอน ใช่เตาผิงนี้ไม่ได้ให้ความอบอุ่นจริงๆ แต่ว่ามันทำให้ฉันอุ่นใจมากเลย โอ้ แต่ว่ามีบางอย่างขาดหายไปฉันเข้าใจแล้ว ฉันต้องการพรมแทนแทนแม้แต่ในโถส้วมฉันก็หาของสิ่งที่ต้องการได้ แค่2 ทีห้องที่น่าเบื่อก็กลายเป็นอะไรที่แสนสบายและน่ารักด้วยซ้ำทุกคนสนใจทางนี้ถึงเวลาของอาหารกลางวันแล้วอีธานนายเป็นคนแรก นี่คือถาดของนายกินให้อร่อย อร่อยยังไง มีแต่ของน่าอ้วกทั้งนั้นเลย คุณหนูโซอี้ชอบเอแคลร์ไหม มันทำโดยนักขนมปังที่เก่งที่สุดในฝรั่งเศส ไม่แล้วละเอามาให้กินหน่อย นี่ไม่ยุติธรรม ทำไมฉันถึงได้อาหารห่วยๆแบบนี้ แต่ว่ามีแกลนแอปเปิลอยู่ มีเม็ดอยู่ข้างในด้วย เราสามารถใช้มันปลูกต้นแอปเปิลได้ มันต้องเจ๋งมากแน่ๆใส่ลงไปในดิน ฝังกลบ แล้วก็รดน้ำ ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันมีแอปเปิลจริงๆอยู่ในห้องขังของฉันด้วย แต่ว่านั่นยังไม่หมดนะ ยิ่งมีต้นไม้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ๋งขึ้นเท่านั้น รู้ไหมว่าทำไม เพราะฉันจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ในนี้เสมอไง แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย จริงอยู่การรดน้ำต้นไม้ต้องใช้น้ำเยอะ และน้ำก็หมดแล้ว แต่ฉันรู้จะหาน้ำได้จากที่ไหน โอ้โห มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย กาต้มน้ำ ดูเหมือนว่ามาจากท่อระบายน้ำ แต่มันมีประโยชน์สุดๆเลย ฉันมีโคมไฟแล้ว สุดยอด โอ้โห คุณตำรวจชอน ฉันก็อยากกินเค้กเหมือนกันนะ ไม่อนุญาต นี่มันสำหรับโซอี้ วางไว้ตรงนี้ โอ้ยฉันไม่อยากกินนะ ฉันอยากกินน้ำพุช็อกโกแลตมากกว่า โอ้มีรูปฉันสวยจังเลยตรงนั้นนะ ใช่แล้วเขาเก่งมาก นี่สำหรับเธอนะ เก่งมาก ยินดีที่ทำธุรกิจร่วมกัน เอ้ยใครอะแปลกจังเลย ไม่มีใคร นายชอนนี่ไม่เคยระวังจริงๆ แต่ต้องขอบคุณเขา ฉันจึงได้สิ่งต้องการบริตนี่ช่วยหน่อยได้ไหม แน่นอน เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินนี้ไว้ ไม่ว่าเรจี้ต้องการอะไรฉันจะขโมยมาให้ ฉันเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ และจะไม่มีใครจับฉันได้แน่นอน แถมฉันยังจะเอาของเล่นที่มากกว่าที่เขาต้องการด้วยซ้ำนะ เอาเข้าไปด้วยในถุงนี้ แล้วเล็กๆก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าเอาอันใหญ่ดีกว่า สีเหลืองก็ดีมาก ตุ๊กตาที่นุ่มๆก็ดีเหมือนกัน และยังมีเลโก้ด้วยนะ เอาไปให้เขาให้หมดเลย เฮ้ยนี่มันง่ายจริงๆง่ายเหมือนปอกกล้วย เอาล่ะตอนนี้ต้องไปกันแล้ว เรจี้เรจี้รับนะเอาไปเร็วๆเดี๋ยวฉันจะโดนจับได้ ต้องอย่างนี้สิเจ๋งไปเลย ตอนนี้ที่นี่ก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะฉันมีของเล่นเต็มไปหมดดูนี่สิมีทั้งรถสีเหลืองแล้วก็รถอีกมากมาย ฉันว่าน่าจะพอแล้วเจ๋งเลย เอ้ยนั่นเสียงอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น โทษทีนะเลจี้แต่ว่าฉันต้องตกแต่งผนังเหมือนกันนะ และเพื่อแขวนแสงไฟนีออนพวกนี้ไงฉันเลยต้องตอกตะปู และยิ่งมีไฟนีออนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเท่เท่านั้น เจ๋งใช่ปะล่ะ แล้วตอนนี้กำแพงมันดูมีอะไรมากเลย ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรแต่ว่ายังไม่หมดนะเราต้องตกแต่งเพดานด้วยท่อพวกนี้ นี่สิสวยงามมาก แต่ยังไม่หมดนะตอนนี้ได้เวลาของมื้อกลางวันจริงๆแล้ว ดูสิว่าฉันมีของว่างจากแมคโดนัลด์มากมายแค่ไหน อร่อยจังเลย ทุกคนฉันมีข่าวดีมาแจ้งได้เวลาเป็นอิสระแล้วทุกคนกลับบ้านได้ตอนนี้ โซอี้แต่อย่าลืมนะถ้าเธอต้องการอะไรฉันพร้อมช่วยเหลือเสมอ โอ้เย่เราออกไปได้แล้วเย้ ข้างนอกมันหนาวเกินไปไหมเนี่ยแล้วก็เปียกด้วย แถมยังมียุงด้วย ข้างนอกฉันไม่ชอบเลย โอ้ไม่นะมันน่าขยะแขยงอะ ใช่เหรอมีฟ้าผ่าด้วยนั่นมันเจ็บมากรู้อะไรมะกลับเข้าคุกกันเถอะใช่เห็นด้วยเลย คนตำรวจฉัน โอ้พวกเธอกลับมาแล้วเหรอฉันกำลังคิดถึงพวกเธออยู่พอดี งั้นก็มาฉลองเพื่ออิสรภาพของพวกเธอกัน ใช่ข้างในดูดีกว่าข้างนอกตั้งเยอะเลย